นมัตถุรัตนัตยัสสะ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมนมัสการแด่พระบรมศาสดาจารย์ พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระกรุณาแผ่ไปในไตรภพ พระนพโลกุตรธรรมอันล้ำเลิศ พระอริยสงฆ์ผู้ทรงคุณอันประเสริฐ พร้อมทั้งบุรพาจารย์ทั้งหลาย พระคุณเจ้า พระพรหมโมลี วิลาศ ญาณวโร ปริยนธรรมเก้า ด้วยเสียงเกล้า ภัทรกัป ลำดับนี้ก็ถึงเวลาที่เรียกว่าภัทรกัปซึ่งเป็นมหากัปสำคัญกันเสียที ก่อนอื่นก็ใคร่ที่จะกล่าวว่า บรรดาเราท่านทั้งหลายที่ได้ติดตามการสร้างพระบารมีเพื่อพระปรมาภิเษกสัมโพธิญาณแห่งองค์สมเด็จพระศรีศากยมุนีโคดมบรมศาสดาจารย์ของเรา มาจนถึงเพียงนี้แล้วเป็นอย่างไรบ้าง เห็นแล้วหรือยังว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ผู้ทรงเป็นพระบรมศาสดาของเรานั้น กว่าจะได้มีโอกาสมาอุบัติตรัสในโลก และทรงประทานพระโอวาทานุสาสนีให้เราท่านทั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัติกันอยู่ทุกวันนี้ พระองค์ต้องทรงสร้างพระบารมีมาเป็นเวลาช้านาน และยากลำบากนักหนาใช่หรือไม่เล่า การที่กล่าวแทรกไว้คล้ายกับการแกล้งให้เรื่องหยุดชะงักเสียชั่วครู่ ในตอนนี้ความจริงไม่มีอะไร เพียงแต่มาคิดเอาเองว่าหากจะพรรณนาเรื่อยๆไปก็ย่อมทำได้แต่ให้เป็นห่วงอยู่ว่าเรื่องการสร้างพระบารมีพรรณนาอยู่นี้เท่าที่ผ่านมาแล้วก็เป็นเวลามากมายหลายมหากัปนักหนา ว่าเป็นมหากัปนั้นบ้างมหากัปนี้บ้าง ซึ่งค่อนข้างจะจำได้ยากสักหน่อยถ้าไม่ค่อยพิจารณาให้ดีก็เห็นทีจะสับสน คืออาจทำให้งงๆไปบ้างก็ได้ เฮ้อนี่มันผ่านกับอะไรต่ออะไรมาบ้างแล้วล่ะ และเมื่อไรจะสิ้นสุดถึงกัปที่ได้ทรงตรัสรู้กันเสียที ด้วยเหตุนี้จึงหยุดเล่าเสียชั่วครู่แล้วตั้งใจจะบอกให้รู้ว่าบัดนี้ถึงมหากัปที่สำคัญแล้ว ขอให้คอยสังเกตจดจำให้ดีเอาละ เมื่อได้หยุดพักออกนอกเรื่องมาพอสมควรแล้วทีนี้ก็จะได้กล่าวถึงเรื่องการสร้างพระบารมีขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าสืบต่อไป ดำเนินความว่า เมื่อศาสนาแห่งองค์สมเด็จพระมิ่งมงกุฎพระเวสสภูสัมมาสัมพุทธเจ้าเสื่อมสูญล่วงไปนานแล้ว จึงจะสิ้นอายุแห่งมันทกัปนั้น ครั้นกาลแห่งมันทกัปที่กล่าวมาแล้วนั้นล่วงไปแล้วก็เริ่มต้นขึ้นกัปใหม่ต่อมาแต่เป็นที่น่าอนาถสังเวชนักหนา เพราะว่ากัปใหม่ๆต่อมานี้ กัปแล้วกัปเล่าก็ล้วนสูญเปล่าเป็นสุญญกัปเสียทั้งสิ้น ไม่มีองค์พระชินสีสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาอุบัติตรัสในโลกเรานี้แต่สักพระองค์เดียวเลยเป็นเวลาล่วงเลยนานถึง31มหากัป นับว่าโลกต้องเว้นว่างห่างไกล สูญเปล่าจากพระบวรพุทธศาสนาอยู่นานนัก เมื่อสุญญมหากัปทั้ง31นั้นล่วงไปโดยลำดับแล้ว คราทีนั้นจึงมาถึงมหากัปที่สำคัญ มหากัปสำคัญที่ว่านั้นก็คือ มหากัปที่กำลังปรากฏอยู่ในปัจจุบันทุกวันนี้นั่นเอง มหากัปที่กำลังปรากฏอยู่ในปัจจุบันนี้มีชื่อว่า ภัททกัปหรือภัทรกัป ทำไมจึงเรียกว่าภัทรกัปข้อนี้เห็นจะไม่ต้องพูดมากเพราะได้เคยกล่าวไว้แล้วหากจะให้กล่าวซ้ำอีกทีก็ต้องกล่าวคำว่า ภัทรกัปหมายถึงกัปที่เจริญที่สุด เจริญยิ่งกว่าบรรดากัปอื่นๆทั้งหมด ไม่ว่ากัปอะไรก็เจริญสู้ภัทรกัปนี้ไม่ได้ ต่อกาลนานนักหนา จึงจะปรากฏกัปเช่นนี้ขึ้นในโลกสักครั้งหนึ่ง ลองนึกทบทวนเถิดตั้งแต่พรรณนามานี้เป็นเวลานานไม่ใช่น้อยแต่ยังไม่เคยมีภัทรกัปเลยเพิ่งจะมามีปรากฏเอาในตอนนี้เอง เหตุไรจึงถูกเรียกว่าเป็นกัปที่เจริญที่สุดก็เพราะว่าเมื่อภัทรกัปนี้ปรากฏขึ้น ย่อมมีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาอุบัติตรัสในระหว่างกัปนี้มากถึง5พระองค์ทีเดียว เช่นในภัทรกัปที่กำลังพูดถึงอยู่นี้ก็มีสมเด็จพระพุทธเจ้าเสด็จมาอุบัติตรัสในโลกตามลำดับ5พระองค์คือ 1. สมเด็จพระมิ่งมงกุฎกุสันทพุทธเจ้า 2. สมเด็จพระมิ่งมงกุฎโกนาคมนะพุทธเจ้า 3. สมเด็จพระมิ่งมงกุฎกัสสปะพุทธเจ้า 4. สมเด็จพระมิ่งมงกุฎศรีศากยมุนีโคดมพุทธเจ้า คือองค์พระบรมศาสดาของเราท่านทุกวันนี้ 5. สมเด็จพระมิ่งมงกุฎศรีอริยเมตไตรยพุทธเจ้า ซึ่งจะมาตรัสในอนาคตกาลภายภาคหน้า บัดนี้จะได้พรรณนาถึงการสร้างพระบารมีขององค์สมเด็จพระศรีศากยมุนีโคดมบรมครูเจ้า ในตอนต้นแห่งภัทรกัปนี้ต่อไป ขอท่านผู้มีปัญญาทั้งหลาย จงตั้งใจศึกษาพิจารณาด้วยดีดังต่อไปนี้ สมเด็จพระกกุสันทะอุบัติ การเมื่อสมเด็จพระมิ่งมงกุฎพระกกุสันทะสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จมาอุบัติในโลกในตอนต้นภัทรกัปนั้น พระองค์ทรงเป็นพระบรมไตรโลกนาถ ด้วยทรงมีพระมหากรุณาในพระทัย ทรงบำเพ็ญพระพุทธจริยา ทรงประกาศพระบวรพุทธศาสนา อันเสื่อมสูญไปจากโลกนานนักหนาแล้ว ให้ปรากฏมีขึ้น เพื่อประชาสัตว์ทั้งหลายจะได้ดื่มอมตะรส ถึงซึ่งสันติบทคือพระนิพพาน พระพุทธองค์ทรงเป็นพระบรมโลกุตมาจารย์ ประทานโลกุตระสมบัติอันสูงสุดให้แก่ปวงสัตว์เป็นอันมากแล้ว ครั้งนั้นพระบรมโพธิสัตว์เจ้าของเราได้สืบปฏิสนธิถือกำเนิดเป็นมนุษย์ในขัตติยราชวงศ์ เมื่อองค์สมเด็จพระบรมชนกาธิราชเสด็จสวรรคตแล้ว ก็ได้เสวยราชสมบัติทรงพระนามว่า สมเด็จพระเจ้าเขมนราธิราช พระองค์ทรงมีมหิทธิอำนาจอันยิ่งใหญ่ ทรงประกาศไพร่ฟ้าประชาชนด้วยพระมหากรุณาดุจบิดากับบุตร เป็นที่สุดเคารพของปวงประชากร เพราะพระองค์ทรงดำรงอยู่ในทศพิธราชธรรม วันหนึ่ง ทรงมีโอกาสพบสมเด็จพระโลกเชษฐกกุสันทสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงสดับพระธรรมเทศนาแล้ว มีพระทัยโสมนัสเลื่อมใสนักหนา ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ก็ทรงพระอุตสาหะเสด็จไปสดับพระธรรมเทศนา ในสำนักแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเป็นประจำวันทุกอุโบสถศีล พร้อมกับได้ถวายทานในพระศาสนาเป็นอันมาก ต่อมาก็ทรงมีพระราชศรัทธายิ่งขึ้นเป็นลำดับ ในที่สุดทรงสละราชสมบัติออกบรรพชา ในสำนักองค์พระบรมศาสดา ทรงพระอุตสาหะศึกษาพระปริยัติธรรม จนแตกฉานในพระไตรปิฎก ปรากฏพระคุณนามเป็นพิเศษว่า พระธรรมปิฎกทราธิราชภิกขุ เป็นที่เคารพเลื่อมใสของประชาชนทั้งหลายในสมัยนั้นเป็นอันมาก การวันหนึ่ง สมเด็จพระสันเพชรกกุสันทบรมไตรโลกาจารย์ จึงโปรดประทานพระพุทธฎีกาพยากรณ์ว่า พระเขมราชภิกขุนี้ เป็นนิยตโพธิสัตว์ เที่ยงแท้ที่จะได้ตรัสเป็นพระสัพพัญญูสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่า พระศรีศากยมุนีโคดม ในอนาคตกำหนดนับเป็นลำดับองค์ที่สี่ในภัทรกัปนี้ ครั้นทรงกระทำพระพุทธพยากรณ์แก่พระบรมโพธิสัตว์เจ้า ซึ่งเป็นพระเขมราชภิกขุฉะนี้แล้ว สมเด็จองค์พระประทีปแก้วกกุสันทสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ทรงบำเพ็ญพระพุทธกิจอยู่จนตลอดอวสานกาล เมื่อประมาณพระชนมายุยืนถึง 40,000 ปี ก็เสด็จดับขันธปรินิพพานล่วงไป ฝ่ายหนอพระชินสีเขมราชภิกขุ ผู้มีพระพุทธบารมีญาณใกล้จะสำเร็จ เมื่อได้รับรัตยาเทศคำพยากรณ์จากสมเด็จพระพุทธองค์ ผู้ทรงพระทศพลญาณ ก็มีกมลโสมนัสยินดีปรีดา อธิษฐานพุทธาภินิหารบารมี ให้มั่นมากในขันธสันดาน สมาทานถือเที่ยงทศบารมีธรรมไม่เสื่อมคลาย ครั้นแตกกายทำลายขันธ์แล้ว ก็อุบัติเกิดเป็นเทพบุตรสุดประเสริฐ ณ สวรรคเทวโลก ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยเสียงเกล้า ขออนุโมทนาจิตเป็นกุศลของทุกๆ ท่าน สาธุ นอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค
ณสวรรคเทวโลก
อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยเสียงเกล้า ขออนุโมทนาจิตเป็นกุศลของทุกๆ ท่าน สาธุ